สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะเราจะมาหัดทำโรตีกัน ตามมาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงกันบ้าง ขั้นแรกนะคะ เราก็เอาน้ำผสมกับเกลือ แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวาน แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ โรตีเนี่ยจริงๆมันทำไม่ยากแต่มันใช้เวลานานเนาะ ทีนี้เราก็ตอกไข่เข้าไปแล้วก็คน คือมันจะต้องนวดหลายรอบ แล้วมันก็ต้องพักแป้งทิ้งไว้ มันก็ใช้เวลานิดนึง แต่ก็คุ้มค่าอยู่เพราะรสชาติอร่อยพอแบบใช้ได้เลยอะค่ะ ทีนี้เราก็มาทำของอ่าส่วนของแห้งกันเนาะ ก็มีแป้ง แล้วก็เนยนะคะ เนย room temperature นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอะ แล้วก็ใส่เข้าไป ตอนขั้นตอนนี้เนี่ย เราสามารถนวดด้วยมือได้ ไม่จำเป็นที่เราต้องใช้เครื่องเลยนะคะ เราก็บี้บี้เนาะ เอาบี้บี้เกลือ เอ้ย ไม่ใช่เกลืออะไรอะ แป้งกับเนยนะคะ บี้บี้ให้มันเข้ากัน จากนั้นเนี่ยเราก็จะเติมส่วนผสมของเหลวอะเข้าไปทีละนิด อันนี้พูดถึงนวดไปนะคะ อันนี้นวดด้วยมือทำเหมือนคล้ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็นวดนวดนวดไปนะคะ ก็ค่อยๆเติมของเหลวทีละนิดเข้าไป ก็แบบเทไปจนหมดนะคะ ก็ใช้ของเหลวจนหมด แป้งนี้มันก็จะออกเปียกๆหน่อย มันไม่ใช่แป้งแห้งเลยนะคะ มันจะติดมือหนึบหนับไปหมด อันนี้ก็เหมือนกัน คือเราก็ตีทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบห้า นาที นวดมือก็อาจจะนานกว่านั้นหน่อยนะคะ พอให้แป้งเข้ากัน ถึงแม้ว่าเราจะนวดด้วยเครื่องเนี่ย เราก็ต้องเอาออกมานวดมืออีกทีหนึ่งเหมือนกัน โอเคค่ะ ทีนี้เราก็เริ่มนวดด้วยมือนี้มันก็จะเปียกเห็นไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเปียกมากเนี่ย เราก็สามารถที่จะโรยแป้งนวล แต่ว่าอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่ทีละนิดพอ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวแป้งมันจะแห้งเกินไป ถ้าเกิดว่ามันยังเปียกมากก็เติมทีละนิด ก็นวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่มันก็เริ่ม แป้งมันเริ่มหลุดแล้ว มันเริ่มจะไม่ติดมือมากแล้ว ถ้าได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ทีนี้เนี่ย อันนี้ตัวเองลืมเอง คือจริงๆตรงนี้ควรจะปั้นเป็นก้อนซะก่อนเนาะ ให้มันสวยงามหน่อย นี่ก็ทาเนยนะคะ รอบๆ แล้วก็ เราก็เอาผ้าคลุมไว้นะคะ แล้วก็พักแป้ง สิบห้า นาที เพื่อให้แป้งเขาคลายตัว พอ สิบห้า นาทีแล้วเนี่ย เราก็มานวดอีก เหมือนเดิมเลยค่ะ แบบเมื่อกี้ นวดสัก สองสาม นาทีก็พอ แล้วนวดเสร็จก็ทาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คลุมไว้พักแป้ง ทำอย่างเงี้ยให้ครบห้าหนนะคะ นวดแล้วก็สลับกันอย่างเงี้ย พักแป้งนวด พักแป้งนวด พอหนที่ห้าเนี่ย แล้วเราก็มาตัดแบ่งก้อน คือสูตรเนี้ย เราจะทำได้ประมาณ สิบหก ก้อนนะคะ ขนาดกำลังดี เราก็จัดการแบ่งเป็นก้อนเล็กๆนะคะ สิบหก ก้อน ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบโรตีแผ่นใหญ่กว่านี้ เราก็จะตัดก้อนเล็กลง อ่า ไม่ใช่เล็กลง น้อยลง เช่นอาจจะเป็นเหลือแค่ สิบสอง ก้อน หรือ สิบสี่ ก้อน แต่ถ้าเกิดว่ากระทะเราเล็กอย่างเงี้ย แล้วเราอยากได้โรตีที่แผ่นเล็กลง เราก็ตัดแป้งเพิ่มขึ้น อาจจะเป็น สิบแปด ก้อน หรือ ยี่สิบ ก้อน อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ ก็พยายามแบ่งให้เท่ากัน นี่ก็ไม่ค่อยเท่าเท่าไหร่แล้วค่ะอันนี้คือทำทานเองไม่ได้ทำขายก็เลยไม่ได้ชั่งน้ำหนักอะไรนะคะ ก็กะกะเอาเฉยๆ พอเราแบ่งแป้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำให้มันเป็นก้อนนะคะทำเป็นก้อนสวยแล้วทีนี้เราก็เอา เนยละลาย มาผสมกับน้ำมันนะคะ แล้วเราก็เอา เอาแปรงนะคะมาชุบ แล้วก็ทา ให้ทั่วเลย ทาให้ทั่วก้อนเลยนะคะทำอย่างเงี้ยไปจน ทุกก้อนเลย ในถาดเนี่ยเราก็ทาเนยแล้วก็ทาน้ำมันอันนี้ตัวเองลืมทาน้ำมันไป ฉะนั้นเนี่ย พอไปแช่เย็นเนี่ย มันแข็งแล้วมันติด มันติดถาดอะอย่าลืมนะคะทาเนยแล้วก็ ชุบน้ำมันเข้าไปด้วย นี่นะคะเราก็ทำให้หมด พอเสร็จแล้วเนี่ย นั้นเราก็ เอาพลาสติกคลุมไว้แล้วก็ ไปแช่ตู้เย็น ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะหรือว่าข้ามคืนได้ก็ยิ่งดี ทีนี้มาถึงเวลาที่เราจะทอดเนี่ยจะทำยังไงเอาแป้งมา อันนี้คุณแม่มาโชว์เองนะคะการทำ ก็คือ เราก็ค่อยๆแบแป้งออกนะคะ ฟาดมันยากเนาะฟาดไม่เป็นก็ค่อยๆอย่างเงี้ยยืดออก ยืดยืดค่อยๆยืดเอายืดปลายมันออกไป ถ้าแป้งที่มันแบบค้างคืนไว้นานเนี่ยมันจะไม่ค่อยขาดมันจะมีความเหนียวกว่าแต่ถ้าเกิดว่าแช่แป๊บเดียวเนี่ย ดึงดึงไปแล้วมันจะขาดนะคะ อันนี้ไม่อันนี้มาลองอันนี้เนี่ยไม่ถึง แค่เท่าไหร่สี่ชั่วโมงเองวะคะ แต่ก็อยากถ่ายวิดีโอให้เสร็จเนาะก็เลย เอามาลองนวดดูแล้วก็ใช้ได้อยู่ อันนี้ก็คือแผ่ให้บางๆยิ่งถ้าเกิดว่าถ้าเราจะทำโรตีใส่ไส้นะคะ เราก็ทำบางๆ แต่ถ้าเกิดว่า อันที่ทานกับ นมข้นอ่ะ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูอีกแบบหนึ่ง ขอโทษทีอันนี้คือแบบ พื้นที่ใช้กับโรตีมันสีเดียวกันเลย มองยากหน่อยนะคะ อ๋อเนี่ยแหละคุณแม่เขาโชว์ว่า เวลาที่เขา ที่เขาทำแล้วเขาทำม้วนๆเอาไว้เนี่ยเขาก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆเงี้ยก็ประมาณสัก เซนหนึ่งเนาะหรือครึ่งนิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัดตรงกลางมันเนาะ แล้วก็ ทบเข้าหากัน แล้วก็ม้วนให้เป็นวง แค่นี้แหละค่ะ พอมาถึงตรงนี้เนี่ย เราก็เก็บไว้อย่างนี้ก็ได้ พอมาถึงเนี้ยเราก็มาแบ อันนี้เปลี่ยนฉากเล็กหน่อยนะคะ เห็นชัดขึ้นเนาะ ค่อยยังชั่วหน่อย นี่พอเราก็มาแบแบนะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกคือถ้าเกิดว่าโรตีที่ทานกับนม เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้มัน ใหญ่มากนะ แต่ก็ให้ใหญ่นิดนึง เพราะว่า เดี๋ยวพอทอด เดี๋ยวมันจะหด อันนี้คือที่มันแตกเพราะว่าพอเราเราไปวนมันอะ มันก็จะทำให้มันแตกๆหน่อย คือมันคนละแบบกับที่ที่ใส่ไส้อะนะคะ อันนี้ ครั้งนี้ไม่ได้ทำที่แบบใส่ไส้ อันนี้คือไว้ทานกับ นมข้นอย่างเดียวเลย นี่เราก็เอา เนยนะคะ น้ำมันไม่ต้องร้อนมากเพราะเดี๋ยวเนยมันจะดำ ใส่เนยหน่อยนึง แล้วเราก็เอา แผ่นลงไปทอดเลย ก็ทอดให้เหลืองแล้วก็กลับข้าง เท่านั้นนะคะ ก็เสร็จแล้ว มันเหลืองอย่างเงี้ยกำลังดีเลยค่ะ ใช้ได้เลยสวยงาม เสร็จแล้วนะคะ นี่เขาก็จะมาบี้ๆนิดนึง แล้วก็ราดนมเลยแค่นี้แหละค่ะ เสร็จแล้วโรตีราดนม ถ้ายังไงก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปใหม่มาให้ดู วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ